ปิดบันไดขึ้นชั้นลอยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่หัวหน้าสั่งทำนะครับ ตัวบันไดเนี่ยจะมีโครงเหล็กยื่นออกมานะครับ ผมจะต้องตัดเหล็กสองคูณหนึ่งเนี่ยไปทำการ ใส่เสริมเข้าไปนะครับผม ก็มาทำการตัดเหล็กสองคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ เพื่อขันสกรูยึดนะครับ ผมจะไม่ทำการเชื่อมเหล็กนะครับผม ก็หลังจากเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยิงขันสกรูเข้าไปยึดให้แน่นนะครับ ก็ใส่จำนวนสี่จุดนะครับผม ขันน็อตสกรูสี่ตัวนะครับ ก็ใส่ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับผม หลังจากที่ขันสกรูเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนำแผ่นซีเมนต์บอร์ดมาใส่นะครับ แผ่นซีเมนต์บอร์ดตัวนี้ก็หนาเก้ามิลนะครับผม ก็ทาสีเหล็กเรียบร้อยนะครับ นำแผ่นมาใส่แบบนี้เลยครับผม ก็จะใส่ปิดด้านใต้บันไดนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าตัวเล็กนะครับผม เวลา ขึ้นลงบันไดเนี่ยจะได้ไม่ต้องตกหล่นลงมาตรงจุดนี้นะครับผม ก็ยิงสกรูเข้าไป ยึดให้แน่นนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการปิดใต้บันไดขึ้นชั้นลอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะทำลูกบันไดนะครับผม